พี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระเอกตุ้มตระการชัยครับ หลังจากที่ เอฟ ซี เฮาเหมาผลไม้แล้วพระเอกตุ้มก็นำมาแจกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอามาแจกพี่น้องบ้านเฮานี่แหละให้เพิ่นได้อยู่ได้กินนะครับ ติดตามช่องพระเอกตุ้มตระการชัยเพชรลำเพื่อนครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆมื้อนี้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเหมาผลไม้ให้มาแจกพี่แจกน้องบ้านเฮาให้เพิ่นได้อยู่ได้กินนะครับเอาเอามาเบิ่งครับพี่น้องครับ
นี่นี่แหละครับ
เอา
โอ้ย
โอ้ขอบคุณ
เอาซอยจบ
ครับผม
หลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
อีหยัง
พี่น้องครับ เอาพอได้อยู่ได้กิน
เรามีส่วนเราเองกันเนาะ
อ่ะ
แจกผู้ใดเนี่ยลูก
แจกผู้ละถุงสองถุงครับผมพอได้อยู่ได้กินได้ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
นี่สตอความเด้นั่น
เด้ อ
ขอจักก่อนหน่อยเด้อ
เอาเนี่ย
ขอบคุณค่ะแต่เรื่องเรื่องเรื่องหลายพระคุ้มครองคุณ
เห็นบ่เสีย เสีย
ครับ
รักษา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปั่นกันกินว่าแม่นกินกันปั่นได้เด้
มันคืออาหารคนใต้
อ
สละ
ครับ
ลูกต่อ
เอ้าข้อยคือบ่ได้สละ
เอาการเดียวกันนะ
ครับ เอาเอา
ไหนเบิ่ง
ปั่นกันกินพี่น้องครับ
มันจะมาบอกเขียนเขียนหรือไง
พอดี
ผลไม้จังไดคือเสียเสีย
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเพิ่นแจก
ต้องหันเจ้าแจกนั่นเมียผมเด้
ได้แล้ว
ครับครับ
มันตาไล่
ขอบคุณหลายๆ
ผมบ่ทัน
แล้ว
ขอบคุณหลายๆครับ
ได้เด้
เมาแล้ว
ผม
เห็นบ่เสีย
โมแม่นเอาเอาน้ำมาใส่มันดู
ผมบ่ทันได้มันสองคนเด้
เอาเอาเอา
เอา
โอ๊ย
โอ้ขอบคุณครับ
ครับครับพอดีเป็นกำลังใจ
ขอจักขอขอจักก่อนนะเอาจักเบรกบ่
เอาเอา
เอาจักเบรกเอาเออลูกพี่ลูกพี่
เอาเอาเอาจักก่อนเลยนะ
เอาขอขอในจักเบรกนะ
พระเอกหมอลำนี่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เอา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 พระเอกหมอลำบ่เอาครับ
เอาขอจักเบรกนะครับเอาไล่สดอยู่ครับไล่สดอยู่
ขอขอขอ ขอขอ
คุณอะไร
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอขอจักก่อนนะ
เอา
ลูกพี่
เอาเราจะเพียงเนาะไม่ต้องเอาเป็นก่อนแล้วเนาะ
ลูกพี่
ครับครับ
เอามาจับมือ
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันนั่งซึม
แจก แจกของบ้านท่อนครับ
มีแฟนแล้วเขาก็ลืมก็ยิ้มร่างกายสาวจันเชยชมหมดสิ้นความสาวแล้วใครก็ไปลอยลม
แจกของบ้านท่อนครับ แจกของบ้านท่อนครับ เออ
เราจะเลยคนความสุขกลมเขาเบื่อเขาชมนี้ไปไม่ลาขันเขาป่านี่ลังโอ้น้อสาวจันเขากันกดซองให้เขาล่องจนว่าเหมือนทุกท่า
เฮ้เฮ้ ฮ่า
ทุกท่าทุกท่าทุกท่าเขากินแล้วเป็นเซลนี้ไอ้คนมังดีไปเกินไปห้ามเขาจันคนน้ำเจ้านะเบื่อเขากินแล้วหนีกัน
เฮ้เฮ้เฮ้
อาจารย์เรามาแจกครับ
โกพ่อพ่อ
อาจารย์มาแจกของครับ
พ่อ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 
เออ
อ่ะ
อาจารย์มาแจกของ
อ่าครับ
จบแล้ว
ครับวันนี้
พ่อของปากของพ่อครับขอบคุณหลายๆโอ
ขอบคุณอาจารย์
้
พอดี เอฟ ซี เพิ่นซื้อไอ้ซอยก็เลยเอามาแจกพี่แจกน้องเนาะครับเนาะฝากเป็นกำลังใจให้
อ๋อครับผม
ครับผมครับ
กับ พระเอกตุ้มแต่การใช้เป็นลำเพื่อนได้พี่น้องเด้อ
เป็นละพัน
คร
นะ
มันเท่านี่บ่
ับโอ้
แม่นแม่นครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับอ่ะ
ครับครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องครับ
อันนี้อาจารย์อาจารย์ผมมาแจกของนะครับ เด้ออาจารย์มาแจก
พี่เทศพี่เทศ
อ่า
แจกของบ้านนุ่นทอนนะครับ
มามา
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่น
เอฟ ซี เพิ่นมาแจก
เอฟ ซีเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นเลยเอาเอามาแจก
เอฟ ซี ครับ บ้านนุ่นทอน
มานี่
มาของแจก
มามา
ครับ
ฟรีครับ ของแจกฟรี
พอดี พอดีไอ้ เอฟซี
อาจารย์เรามาแจกมามาของฟรีของฟรีของฟรี
F เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นซอยซอยซื้อพระเอกหมอลำ
ของแจกของแจก
ครับ
บัดนี้พระเอกหมอลำเพิ่นก็เลยเอาเอามาแจกพี่แจกน้อง
เอามาแจกพี่แจกน้อง
มามา
ตามไอ้ เจตนารมณ์ของเอฟซีเพิ่น
โอ้ยเอาไปก็ได้ตัวถุงนึง
ครับ
ครับผมก็คือแบบ
มีสามคนผมว่า
ซอยซอยเหลือกันไปก็ได้แบบ
พี่น้องมันได้อยู่ได้กินน้ำ
ครับแมน
เอาสามคนเนาะพ่อเฒ่าลูกเขยเนี่ย
ครับผม เดี๋ยว
อะไรหมดเลย
ไอ้อันนี้
เอาลากไว้ก่อน
พระเอกหมอลำนี่เพิ่น
เพื่อนคอยมีหา
เดี๋ยวเดี๋ยว
พีเอฟซี
คนนะ
เนาะเหมาผลไม้
แมนครับแมนแมนไอ้ใช่เพิ่น้เมาไหม
โอ ครับผมอันนี้ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับขอบคุณครับที่ว่ายังเห็นเห็นใจกันเด็กว่า
อันนี้นะครับเด้
พบเลยพ่อ
ให้พี่ให้น้อง
อเอาเอาให้อาจารย์ครับแตงโม
อ้าว
อ๋ออันนี้เห็นบ่
หน่วยหนึ่ง ให้อาจารย์
อาจารย์ก็ได้ขึ้นอีก
นี่ละนี่ละ
ตอบแทน ตอบแทนเรื่องกันเนาะครับอาจารย์เนาะ
ครับครับครับขอบคุณครับเอาเรียกเปลี่ยนกันไปนะครับอยู่กินกันป่านเฮาพี่น้องนะครับหักเพียงทุกคนทุกคน
ครับขอบคุณหลายๆครับ ครับผมครับครับ กินแบบน้ำกันครับพี่น้องเขาแจกฟรีครับแจกฟรี
เอา มาครับมามาแจกฟรีแจกฟร
เพิ่นี
พี่น้องครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอาจจะบ่เคยเห็นเจ้า เพราะว่าใช่บ้านนี้เจ้าบ่ค่อยได้มา
บ่แม่แจกพี่เพิ่นมาทำโพกับไตเว้นบ่เหลือ
เมียนครับเอาขอบคุณหลายๆครับสำหรับมื้อนี้
ครับผม
ขอบคุณ เอฟซี ทุกผู้ทุกคนนะครับขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ไอโก้สายจอบพร้อมด้วย
ครับผมคร
ทีมงานโกกว่าแล้วก็ผู้เพิ่นบ่ประสงค์ออกน้ำน้ำเด้อนะครับตามเจตนาร่มเพิ่น
ับสวัสดีครับ
ค่ะลาเจะเล่นลุงเลี้ยงคือกัน
แล้วนะครับ เอามาจัด ให้พี่น้องได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับที่นี่
ออกกล้องก่อน
ว่ามีหยังให้พี่น้องนะครับเอา
หัวหน้าเพิ่นก็มาแจก
มาตามเพิ่นนะครับมีความสุขกันทุกผู้ทุกคนครับติดตามในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆทุกกำลังแรงใจครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็รับชมผลงานการแสดงของพระเอกตุ่มในเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วสวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใส่ เออบ่
เที่ยงคอยหาคน
ครับ